กิจกรรมรู้รักษ์ประจักษ์ภาษา ขอเสนอคำว่า ยนต์ และ ยนต์ คำที่ออกเสียงว่ายนต์ แปลว่า เครื่องกลไก หรือเครื่องจักรที่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ สามารถเขียนได้สองแบบ โดยแบบแรกได้แก่ยนต์ เป็นภาษาบาลี เดิม หมายถึงสิ่งที่เคลื่อนไหวได้ด้วยเวทมนตร์ ความหมายนี้ในภาษาไทยจะใช้คำว่าหอกยนต์ เช่น หอกยนต์ที่ปักอกสุวรรณหงส์ และคำว่าหุ่นยนต์ เช่น หุ่นยนต์ที่ขุนแผนเสกขึ้นจากหุ่นฟางเพื่อสู้กับพระไวย ในภาษาไทย คำว่ายนต์ ใช้กับคำว่า รถยนต์ เครื่องยนต์ ยานยนต์ จักรยานยนต์ หุ่นยนต์ เรือยนต์ เป็นต้น แบบที่สอง ได้แก่ ยนต์ มาจากภาษาสันสกฤต ยนต์ ใช้กับคำว่า ภาพยนตร์คำเดียวเท่านั้น หมายถึง ภาพที่ฉายด้วยเครื่องทำให้เป็นภาพเคลื่อนไหวได้